สวัสดีครับแบงค์จาก FPVthai นะครับ วันนี้จะขอมาสอนวิธีใช้เจ้าตัว Rekon ห้า นะครับ ดิจิทัลจาก Rekon FPV นะครับ เป็นโดรน long range สำหรับบินไกลนะครับ เจ้าตัวนี้รับแบตได้ สี่ถึงหก S นะครับ แล้วก็ระยะเวลาบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วแต่ว่าเราบินยังไงนะครับ ทีนี้เจ้าตัวนี้เป็นตัวดิจิตอลมี Caddx Vista นะครับ Flight Controller เป็น เอฟ เจ็ด เนาะ แล้วก็มอเตอร์เป็นมอเตอร์เบอร์นี้นะครับ มองเห็นไหมเนี่ย โอเค สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่งพันแปดร้อย เค วี นะครับ อ่ะ มาดูกันชัดๆนะครับ เจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ใส่ Memory ไม่ได้เพราะเป็น Caddx Vista แล้วก็ตัวเสียบ ยู เอส บี อยู่ฝั่งนี้นะครับ มี จี พี เอส อยู่ข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็มี buzzer อยู่ข้างใต้นะครับ ตัว buzzer เนี่ย ถ้ามองชัดๆทางซ้ายจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เวลาเราเสียบแล้วเราดึงแบตออกเราต้องกดปุ่มนี้เพื่อให้ buzzer มันหยุดหยุดร้องนะครับ buzzer คือกระดิ่งนะฮะ อ่า โอเค อันนี้คือตัว Rekon ห้า นะครับ Rekon ห้า ตรงนี้เป็น GoPro Mount นะครับ วิธีใส่ใบของเจ้าตัว Rekon นะครับ ให้ใส่ prop out นะครับ คือหมุนออกนะ อันนี้นะครับ ถ้าดูมันจะมีคมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือหมุนไปทางทางนี้นะครับ อันนี้หมุนออก เพราะฉะนั้นต้องใส่ฝั่งขวาล่างนี้นะครับ อันนี้ คมอยู่ฝั่งนี้นะครับ หมุนไปทางนี้นะครับ ตามเข็ม แล้วก็สลับกันนะครับ ข้างหลัง คมไปทางนี้นะครับ สลับไปทางขวา อ่า แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ฝั่งนี้ น็อตให้มาในกล่องนะครับ แล้วก็มาต้องใส่น็อตสองตัวนะครับ ที่ใบ เอ้ย ที่มอเตอร์นะครับ เพื่อที่จะให้มันบิน แค่นี้เองนะครับ พร้อมเล่นละ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูเอ่ออีกตัวหนึ่งตัวโดรนก็คือ Mobula ไม่ใช่ Moblite เจ็ด นะครับ Moblite เจ็ด เนี่ยเป็นตัวไมโครนะครับ ขนาด เจ็ดสิบห้า แบตที่ใช้เนี่ยเป็นแบต หนึ่ง เอส นะครับ หกร้อยห้า หกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบแบตนะ เจ้าตัว Moblite เนี่ย ตัวตัว Moblite เนี่ยมีเสาสัญญาณอันนี้นะครับ เสานี้คือเสาภาพ เสานี้คือเสา receiver นะ เวลาบินเนี่ยก็แนะนำว่า ให้ ให้เอากล้องไว้ตรงกลางนะครับ มันก็จะ ดีขึ้นหน่อย แล้วก็มันจะมันจะไม่ค่อยสั่นมาก สามารถปรับกล้องได้ตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนปรับความ มุมเงยของกล้องได้ นะครับ ยู เอส บี เสียบอยู่ตรงใต้ ตรงนี้นะครับ นะ ตรงนี้ อันนี้ทำการบายมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้ในรีโมทนะครับ เป็นโดรนเบาตัวใหม่ที่บินได้ค่อนข้างนานนะครับ บินได้ประมาณ เจ็ดนาทีนะครับสำหรับตัวเล็กก็ถือว่าได้ได้เลยใช้ได้เลย อ่ะ ต่อไปไปดูที่รีโมทกันครับ โอเค รีโมทเนี่ยเป็นรุ่น tx สิบหก S นะครับ พร้อมโมดูล Crossfire อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นโมดูลบินระยะไกล สำหรับตัวใหญ่เจ้าตัว Recon เนี่ยเราใช้โมดูล Crossfire เพราะเราต้องการให้บินไกลนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวเล็กเนี่ยเราไม่ได้ใช้ก็เสียบค้างไว้ก็ได้อ่ามาดูกันเลยว่าปุ่มข้างบนใช้ทำอะไรบ้างนะครับอ่ะ อันนี้อันแรกนะครับคือ arm start เครื่องนะครับ ก่อนเล่นเนี่ยต้องปัดสวิตช์ทั้งหมดขึ้นให้หมดนะครับ เพื่อให้เพื่อให้พร้อมบิน คันเร่งอยู่ล่างสุดนะครับ อันนี้อยู่ตรงกลาง ก็ทำการปัดเข้าหนึ่งทีเพื่อให้ arm นะครับ แล้วก็เริ่มเร่งคันเร่งได้ ใบพัดก็จะเริ่มหมุนด้วย อันนี้เป็นโหมดนะครับ โหมดมี angle horizon acro นะครับ angle mode เนี่ย หมายความว่าโดรนเนี่ยเวลาเราดันไปข้างหน้านะครับ มันจะรักษาระดับ แล้วพอเราปล่อยปุ๊บ มันจะเด้งกลับมา เด้งกลับมาพยายามรักษาระดับอยู่ตรงเองอยู่ด้วยตัวมันเองนะครับ แต่ว่าเราก็ยังต้องเลี้ยงนะครับ มันยังมีไหลอยู่ ต้องเลี้ยงอยู่ แต่ว่าเราจะสามารถให้มันเด้งกลับมาได้ ทำให้มันบังคับภายในพื้นที่แคบง่ายขึ้น พอมาเป็นตรงกลางนะครับ เป็น horizon horizon เนี่ยมุมเอียงจะเยอะขึ้นประมาณ สามสิบห้า องศา ทำให้เวลาบินเนี่ยมันเร็วขึ้น แต่ว่าถ้ากดไปสุดเนี่ยปุ๊บ มันจะตีลังกาหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ กดไป หนึ่ง สอง สาม ปล่อยปุ๊บ มันจะตีลังกาหนึ่งรอบ นะฮะถ้าเกิดเป็น horizon อันสุดท้ายนะครับคือ acro นะครับ คือบินเหมือนฮอก็คือเป็นการบินแบบ manual นะครับ ก็คือเดินหน้าไปเรื่อยๆ มันก็จะเดินหน้าไปจนจนกว่าเราจะดึงดึงกลับ มันก็จะกลับนะครับ พอไปเดินหน้าปล่อยเฉยๆมันก็ยังไปอยู่นะครับ ไม่เหมือนกับ angle ที่มันจะเด้งกลับมานะครับ มันก็จะไปอยู่จนกว่าเราจะดึงปุ๊บมันจะกลับมานะครับ ก็คือเป็นโหมด manual เลยนะนี่คือ สาม โหมดที่ใช้นะครับ buzzer นะครับ คือตรงนี้ คือกดให้กระดิ่งดังตึ๊ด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 นะครับ อันนี้เป็น flip over crash นะครับ ถ้าเกิดเป็น flip อย่างนี้ปุ๊บ over ก็คือ disarm นะครับ มันคว่ำอยู่ disarm ก่อนนะครับ ปัดขึ้นทั้งหมด ปัดสวิตช์นี้เข้า arm แล้วก็ขยับปุ๊บหนึ่งที มันจะกระเด้งกลับมาได้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ มีแต่ไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันจะทำให้โดรนเนี่ยมีโอกาสพังได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันไปตกตรงไหน โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้คือตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดรีโมทก่อน
Welcome to OpenTX.
กดตรงกลางเปิดรีโมทนะครับ วิธีชาร์จรีโมททำได้ สอง วิธีครับ จะถอดแบตข้างหลังตรงนี้นะครับ ออกมาเพื่อชาร์จ หรือจะชาร์จผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวอยู่ smart ไม่ใช่ Type C นะครับ ใต้รีโมท ถ้าชาร์จผ่าน Type C มันก็จะช้านิดนึงนะครับ อ่า มาดูกันในรีโมทนะครับ ว่าทำไงมีอะไรให้ใช้บ้าง ตอนนี้โดรนอยู่ที่ตัว Recon นะครับ อีกอันหนึ่งที่เรามีคือตัว Reset เวลานะครับ คือตรงนี้ อ่า เดี๋ยวลองผมไปเลือกปุ๊บ เป็น Moblite ก่อน อ่า Moblite นะครับ อันนี้คือตัวที่เราตั้งไว้ ตั้งไว้ที่ สี่ นาที จริงๆแล้วบินได้ประมาณ ห้า นะครับ สามารถปรับเวลาได้นะ อ่า เวลาจะปรับเวลาก็กด System นะครับ ลงมาปุ๊บ ตรงนี้นะครับ Timer อาจจะตั้งไว้ที่ ห้า นาทีก็ได้โอเค ห้า นาทีนะครับ ถ้าเกิดเรา arm ใช่ไหมครับ ปุ๊บ เวลาจะเริ่มเดินเห็นไหม พอเรามาใหม่ปุ๊บ เราก็รีเซ็ตเวลาโดยการใช้ปุ่มนี้นะครับ อ่า แค่นี้เองนะ ลอง arm ให้ดูหนึ่งทีนะครับ กับตัวเล็ก โอเค นะ กดปุ๊บ arm นะครับ มันก็จะเริ่มบินแล้ว แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ
Telemetry lost.
โอเค รีโมทมีปุ่ม cancel อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเวลามันไม่ใช่ก็ reset เวลาใหม่ อ่ะ อันนี้คือตัวเล็กนะครับ เราจะเปลี่ยนโมเดลทำยังไงนะครับ เราจะเปลี่ยนโมเดลเราก็กดปุ่มขวานี้ค้างนะครับ select model แล้วไปที่ Recon ห้า นะครับ อ่า อันนี้เป็นที่ Recon ห้า แล้ว เดี๋ยวขอ รู้สึกว่ายังไม่ได้เซตเวลา เดี๋ยวขอเซตเวลานิดนึง อ่า อันนี้ได้ประมาณ เอาสักเจ็ดนาทีแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยนะครับ ประมาณเจ็ดนาที โอเค เรียบร้อย แต่ว่าตัว Recon เนี่ยจะมีหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะครับ โดยสามารถกดปุ่ม Page นะครับ Page นี้ตรงนี้นะครับ ปุ่มที่สอง เพื่อมาอยู่หน้านี้ได้นะครับ พอเรา reset ปุ๊บ ตัวนี้จะต้องมีความคำนึงถึงอย่างอื่นมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นตัวที่บินไกลใช่ไหมครับ เราจะต้องมามีความรู้เรื่อง อาร์ เอส เอส ไอ เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดเราเสียบแบตนะครับ แบตเป็น หก เอส นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เสียบเข้าไป อ่า จะเห็นได้ว่าค่าตรงนี้มันขึ้นแล้ว มันจะมี อาร์ เอส เอส ไอ ดี บี นะครับ แล้วก็เป็น Link Quality นะครับ Link Quality เนี่ยไม่ควรบินต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส เอส ไอ เนี่ยไม่ควรบินต่ำกว่าลบ ห้าสิบ นะครับ สองอันนี้ต้องดูคู่กันนะ แล้วก็มีตัว timer อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ อ่า สองอันนี้สำคัญมากๆนะครับ นี่คือมีผลต่อการบินระยะไกล ทีนี้อีกอย่างนึงที่สำคัญคือต้องกด System นะครับ เข้าไปดูว่าภาคส่งสัญญาณเนี่ยเราความแรงเท่าไหร่ Crossfire Configuration นะครับ เราไปที่ Micro ที เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้ที่สำคัญคือค่านี้ครับ Max Power นะครับ Max Power เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิวัตต์ เราสามารถปรับค่าตรงนี้ให้เป็น หนึ่ง หนึ่ง วัตต์ได้ คือแรงขึ้น สิบ เท่านะครับ เวลาบินไกลๆเนี่ยควรจะปรับไปที่ หนึ่ง วัตต์ แต่ว่าถ้าเกิดเราปรับ หนึ่ง วัตต์ไว้ ถ้าเราบินไม่ไกลมาก มันก็อาจจะเปลืองนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไว้ที่ หนึ่งร้อย ก่อน แล้วก็ลองดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ หนึ่งร้อย เนี่ยควรจะได้ประมาณ หกร้อย เมตร สบายๆอยู่แล้วครับนะ ด้วย Crossfire นะครับ โอเค สวิตช์ของเจ้าตัวนี้เหมือนกันยกเว้นปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ถ้าเกิดปัดลงมาสุดจะเป็น จี พี เอส Return Home นะครับ จะเป็น จี พี เอส Rescue Mode นะครับ อ๋อ ไม่ใช่โทษทีครับ อันนี้นะครับ มันจะมีตรงกลางแล้วก็ จี พี เอส Rescue Mode นะครับ อ่า เอส เอ นะครับ คือตรงกลางเป็น buzzer ล่างสุดคือ จี พี เอส Rescue นะครับ เวลาเราใช้เนี่ยก็คือถ้าบินไปต้องมากกว่า หนึ่งร้อย เมตรก่อนถึงจะใช้ได้ จะรู้ได้ไงว่า หนึ่งร้อย เมตร ค่าจะบอกในแว่นนะครับ เวลาภาพขึ้นเนี่ย ภาพจะขึ้นในแว่นแล้วมันจะบอกว่าโดรนออกไปไกลกี่เมตรแล้ว ใช้ได้ต้องมากกว่า หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ก่อนจะใช้ได้ก่อนบินสำคัญมากสำหรับตัว Recon นะครับ จะต้องเสียบโดรนค้างไว้ประมาณ ห้า นาทีนะฮะ มันถึงจะเริ่มจับ จี พี เอส นะ
Telemetry lost.
จับ จี พี เอส เพราะว่า จี พี เอส ตัวนี้ใช้เวลาจับค่อนข้างนานนะครับ ประมาณ ห้า นาที เสียบค้างไว้เฉยๆนะครับ เราตากแดดไว้ ตากไว้ในที่แจ้งเพื่อให้ จี พี เอส ล็อกนะครับ ไม่งั้น จี พี เอส Return Home จะไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเล่นโดยที่ไม่มี จี พี เอส ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็แค่เสียบแล้วก็ arm ได้เลยนะครับ สำคัญอีกทีหนึ่ง จี พี เอส จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ล็อก จะรู้ได้ไงว่ามันล็อก ดูในแว่น แว่นถ้าเกิด จี พี เอส ขึ้นเลข สิบสี่ แสดงว่าไม่ล็อกนะครับ สิบสี่ ไม่ล็อกนะ สำคัญ สิบสี่ ไม่ล็อก ถ้าเกิดเป็น หก ต้องมีมากกว่า หก ขึ้นไปนะครับ หก เจ็ด แปด นะครับ ถึงจะเริ่มทำงานได้นะครับ มันก็จะล็อก position ตรงนั้น แล้วมันก็จะล็อกตำแหน่งที่เราอยู่ตอนนั้น แล้วมันก็สามารถบินกลับมาได้ ถ้าไม่ล็อก มันจะไม่บินกลับนะครับ ย้ำไม่ล็อกไม่บินกลับนะครับ อ่ะ โอเค ต่อไปมาดูแว่นกันหน่อยครับ โอเค ตัวแว่นนะครับ เป็นแว่น DJI FPV เวอร์ชันสอง นะครับ ซึ่งใส่ตัว Mo analog เข้าไปข้างหน้านะครับ ตรงนี้ ปกติแล้วมันจะไม่มีตรงนี้นะครับ ก็ใส่ตัว Mo analog เข้าไป พร้อมกับตัว switch ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเปิดเครื่อง วิธีการเปิดนะครับ ก็ต้องเสียบเสียบแบตนะครับ แบต DJI มาพร้อมกับในกล่องนะครับ กดแล้วก็เสียบแบตเข้าไปข้างๆตรงนี้นะฮะ วิธีเปิดคือกด หนึ่ง สอง สอง จังหวะนะครับ ให้มันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า อย่างนี้คือเปิดแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้ตัวแว่นข้างหน้าเนี่ยมันยังไม่ติดนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้กดปุ่มนี้ อันนี้เป็นสำหรับ analog ถ้าเราจะเปิดปุ๊บเราก็กดปุ๊บหนึ่งทีนะครับ แล้วมันก็จะติดอย่างนี้นะครับ เสาสองอันต้องใส่ตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะใช้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ กดสวิตช์ปิดไว้นะครับ ตอนนี้ช่องที่สัญญาณที่ใช้เนี่ย เดี๋ยวนะ อยู่ช่อง บี สาม นะครับ บี สาม เห็นไหมตัว บี สาม มันโบอยู่ บี สาม คือตัวช่องสัญญาณที่ใช้สำหรับตัวเจ้าตัวนี้นะครับ วิธีเข้าไปใช้ตัวนี้ในโหมดนะครับ คือมันจะมีปุ่มทิศทางนะครับ แล้วปุ่มตกลง เอ้ย ปุ่มทิศทางตกลงคือกดลงไปตรงๆนะครับ อันนี้คือ cancel ให้เลือกไปที่ เอ วี input นะครับ แล้วมันจะภาพจะขึ้นนะครับ เอ วี input มันจะมองยากนิดนึงในแว่นนะครับ ตอนนี้ เอ วี input แต่ว่าเข้าไปที่ เอ วี input เพื่อเลือกแว่น ทีนี้ถ้าเสียบโดรนตัวนี้ตัว Recon นะครับ Recon เนี่ยเสียบปุ๊บขึ้นเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับ เสียบปุ๊บแล้วมันจะติดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้เจ้าตัวตัวข้างหน้านี้นะ เวลาใส่เสานะครับ ต้องใส่หมดทุกเสานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพื่อที่จะใช้กับตัวนี้นะสำคัญมากนะครับ ต้องใส่ทุกเสานะครับ โอเคตัวเวลาปิดนะครับ กดปุ๊บ ปิดแบต อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ Memory สามารถใส่ Memory ในแว่นได้นะครับ จำเป็นควรจะใส่ทุกครั้งที่บินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่เราจะไม่รู้ว่าไปเก็บที่ไหนนะครับ ต้องใส่ทุกครั้งที่บินนะ โอเค อันนี้คือตัวแว่นนะครับถ้ามีคำถามนอกเหนือจากนี้โทรมาถามได้เลยครับ FPVthai dot com ครับ ขอบคุณนะครับ